สวัสดีครับ
น้าสวัสดีครับ มาแล้วครับ
ไหนวะ สวัสดีครับ เอาเดี๋ยว ช่วงนี้เอาคนไหนคุยอ่ะคนไหนคุย
ครับพี่พี่โตครับพี่โต
เดี๋ยวผมก็ได้ครับ
พี่โตครับพี่โต
ช่วงนี้เริ่มละ อยู่มานานแล้วแล้วก็เริ่มรันละ แต่ว่าเราก็มานั่งตรวจสอบว่าไอการสนับสนุนเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบในช่วงเวลานั้นมันก็น้อย อ่ะถูกต้องไหม
ครับผม
ก็เลยเดี๋ยวยับเพิ่มไปสำหรับแก๊งที่เฮ้ยเขามีความเคลื่อนไหว แล้วก็เล่นไม่มีปัญหาความประพฤติเหมาะสมก็โอเคเดี๋ยวรับเพิ่มไปมิโล
ค่ะคุณน้า
เอาให้เขาไป
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะยกเป็ด กูเริ่มงงนะ เฮ้ย ไม่ใช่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  ขอโทษทำไมเออ มาพี่ดู report ไอ้ช่วงนี้เป็นไงบ้าง Anarchy เป็นไงบ้างครับ เล่นโอเคไหมเจอปัญหาอะไรไหม
ช่วงนี้ถามว่าเล่นเจอปัญหาไหมก็มันเป็นแค่ปัญหาแค่แบบว่าเออเขาเรียกว่าไงครับ เออเหมือน buff buff ใน fight อาจจะมีติดบ้างแต่ว่าก็ก็จบบางบางแก๊งก็จบสวยบางแก๊งก็จบไม่ดีแต่แต่ก็มันก็เป็นตามเกมอะครับนะไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้น
อืม โอเคไอ้ตัวเล็กอยู่ปะ
ครับนะอะไรครับนะ
ยังอยู่อีกเหรอ
เอานะหนูยังอยู่หนูไม่ไปไหนอยู่แล้ว
เห็นล่าสุดนี่ชอบลง story เฟซไอซีลงแบบ
เท่เท่ไหมครับเท่ไหมครับนะ
ทำไมอกหักเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย อุ้ย
โดนโดนอีกแล้วน้องเอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
อ้าว
ใช่ไหมเนี่ยตัว
เจ็บ
อ้าว
เล็กใช่ไหมเนี่ย
เจ็บ เจ็บครับ
เจ็บตรงไหน ไม่ได้เตรียม
ล่าสุดแบบอกหัก โพส alone
อืม ใช่เหรอนะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่นะ
เห็นลงอะไรเงาเงาอะไรสักอย่างอะ
<laughs>
ใช่เด็กตัวเล็กคองโกอะ
ช่วงช่วงนี้หนูหนูอยากได้หมาเด็กครับนะ
จะได้มาเด็ก
ใช่
โอ้ยแก๊งใหม่ๆเข้ามาเต็มเลยไอ้แก๊งเซนจูไงเซนจู
ใช่เหรอ
อืม
หมาเด็กมันแบบฮีลใจอะนะ
ลองไปถามเขาดูชอบแบบอันนี้ไหมชอบรอยสักเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ลองไปถามเขาดู
แต่คนมา
เอาแล้วมึงให้เขาไปยังเมโล
ยังค่ะคุณน้าอ่าใครเป็นคนรับคะ
เดี๋ยวเราให้ก็ได้ครับ
อ่ากระเป๋าเลย
เจ็ดเก้าสองครับ
เรียบร้อยค่ะ
โห อัน อันนี้จริงเหรอครับนะ
เออ ใช่ใช่ เคลื่อนไหวเล่นไม่มีปัญหาคุยง่ายรู้อะไรควรทำไม่ควรทำก็สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วเป็นปกติ
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วครับ Anarchy แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวประกาศไอ้นี่ให้ประกาศขึ้นเก้าอี้ให้ครับเดี๋ยวไว้คุยกันเดี๋ยวไว้คุยกัน
เดี๋ยว
โอเคครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าพี่กี้กับพี่แพงมาเดี๋ยวมาคุยกับน้าอีกทีก็ได้ครับ
โอเคโอเคได้เลยได้เลยได้เลย
โอเคครับ
ไปโชคดีครับโชคดีครับไม่รู้ทำประกาศขึ้นเก้าอี้
ครับ
ได้ค่ะคุณน้า
ขอบคุณค่ะ
โชคดีจ้าโชคดีจ้า
ขอบคุณครับครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย